สามอย่างที่ลูกค้าต้องดูก่อนตัดสินใจซื้อรถยนต์มือสองครับ และผมบอกเลยนะลูกค้า สามอย่างนี้นะครับเป็น สาม อย่างที่ต้องดูนอกจากราคารถ ราคารถลูกค้าส่วนใหญ่ร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์นะต้องดูราคารถถูกต้องไหมครับ ว่าเอ้ยรถรุ่นนี้ราคาเขาขายกันเท่าไหร่ และรถคันนี้ขายเท่าไหร่ราคาถูกสุดไหมถ้าถูกสุดก็คือซื้อ ผมไม่อยากให้ลูกค้าตัดสินใจแบบนั้น เพราะผมกลัวว่ามันเป็นจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดวันนี้ครับราคาลูกค้าสามารถดูได้นะ แต่ลูกค้าต้องมองอีก สาม อย่างหลักๆ ในการประกอบการตัดสินใจ อันดับแรกครับคุณภาพ ถ้าวันนี้คุณไม่ดูคุณภาพเลยคุณสนใจแต่ราคารถมีเกิดเหตุมาไหมรถเคยผ่านน้ำท่วมมาหรือเปล่า มีปัญหาอะไรบ้าง ถ้าดูไม่เป็นต้องพาทีมช่างมาดู หรือว่าตอนตอนนี้เอาตรงๆเลยข้อมูลในเกี่ยวกับการดูรถสอนดูรถคร่าวๆที่ทางเต็นท์รถหลาย ๆ ที่เขาออกมาให้ความรู้ลูกค้ารวมถึงเต็นท์รถวรชัยคาร์ด้วยนะครับออกมาให้ความรู้ลูกค้าว่าวิธีการดูรถง่ายๆ ไม่ต้องประสบการณ์สูงก็สามารถดูได้ ข้อที่ สอง คือรับประกันหลังการขายครับการซื้อรถยนต์มือสองหนึ่งคันนะครับผมผมไม่อยากให้ลูกค้าคิดว่าซื้อรถยนต์มือสองส่วนใหญ่ไม่มีรับประกันหรอกซื้อรถยนต์มือสองใครเขาจะกล้ารับประกันซื้อรถมือสองมันเป็นของที่ใช้แล้วเป็นของที่ไม่ตำหนิไม่มีที่ไหนเขารับประกันให้หรอกผมไม่อยากให้ลูกค้าคิดแบบนั้นลูกค้าซื้อรถยนต์มือสองก็มีรับประกันได้ ยกตัวอย่างเลยฮะเต็นท์ผมครับวรชัยคาร์ผมรับประกันให้ลูกค้าทุกคันปีลึกก็ต้องรับประกัน ปีใหม่ยิ่งรับประกันเยอะเลยรถแปดปีรับประกันหลังขายหกเดือนรถห้าปีรับประกันหลังการขายไม่เกินหนึ่งปีรถสามปีรับประกันขายสองปี คือเรารับประกันหลังการขายทุกคันที่จอดอยู่ในเต็นท์ส่วนข้อที่สามครับสำคัญที่สุดนะบางคนไม่นึกถึงด้วยซ้ำเต็นท์รถ สถานที่ประกอบการครับวันนี้เราจะโฆษณาแบบไหนก็ตาม เราจะโฆษณาว่าให้โปรโมชั่นเยอะที่สุด เราดูแลหลังการขายดีที่สุด เราดูแลอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นดีไหมดีที่สุดดีไหมวันนี้ครับลูกค้าสามารถตรวจสอบบนโลกออนไลน์ได้แล้วว่าสถานประกอบการที่เราจะมาใช้บริการเขานั้นน่าเชื่อถือไหมที่มาที่ไปเป็นยังไง ความน่าเชื่อถือเชื่อถือได้ไหมวันนี้คุณออกมาว่าบอกว่ารับประกันหนึ่งปี รับประกันหนึ่งปีจริงหรือเปล่าผมให้น้ำหนักในเรื่องของสถานที่ประกอบการด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผมเป็นลูกค้าผมต้องตัดสินใจจากสามข้อนี้ด้วย เพื่อที่จะซื้อรถที่ดีที่สุดหนึ่งคันครับ อันนี้หวังว่าจะเป็นข้อมูลสาระดีๆ ให้กับลูกค้าทุกคนในการตัดสินใจซื้อรถยนต์มือสองวันนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อที่วรชัยคาร์ก็ได้ จะซื้อที่ไหนก็ได้ ถ้าคุณตัดสินใจสามข้อนี้ครบเรียบร้อยแล้ว วันนี้ฝากไว้ด้วยครับกับเต็นท์รถวรชัยคาร์ครับขอบคุณครับ